สวัสดีนะคะท่านผู้ชม อะดูเรือกันสักหน่อย สวัสดีสวัสดี <laughs> ลืมกลับหน้ากล้องท่านผู้ชม ชมเรือกันหน่อยนะคะ พระทรัพย์ ชภาคภูมิ โอ้โห ชื่อเรืออ่านยากจัง พระทรัพย์ ชลาภูมิ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะคะ โอ้ดึงมาลำเดียว ดึงสี่เรือโป๊ะแต่ไม่ใช่เรือโป๊ะขนาดใหญ่เลยทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมสามลำนี้ก็เล็กๆหลั่นลดหลั่นกันไป ลำหน้านี่ก็ใหญ่กว่าเขาตั้งหน่อย บรรยากาศชายแม่น้ำนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้น ลงก็ลงเยอะขึ้นก็ขึ้นเยอะดูจากปักตบปักชวานะคะ ลมเย็นเย็น บรรยากาศลมพัด วิ่งมายาวๆนะคะ2 วันที่ตุ้มเคยถามพี่กัปตันพี่สลังนะคะ บอกว่าน้ำระดับนี้ก็2 วันกว่าๆก็จะถึงอยุธยาท่านผู้ชมวิ่งมาจากเกาะสีชัง ชลบุรีนะคะ วิ่งกันยาวๆทวนกระแสน้ำน้ำไม่แรงเท่าไหร่แต่เป็นการทวนกระแสลมมากกว่า โอ้ยมีบรรยากาศสวยงาม นานๆตุ้มได้เห็นหน้าเห็นตาสักที <laughs> อันนี้ก็มีโอกาสแล้วนะคะ ชมเรือไปกับตุ้มนะคะท่านผู้ชม ชมวิวชมบรรยากาศชมเรือชมน้ำ ที่เรือวิ่งอยู่นี่เป็นแม่น้ำป่าสักแล้วนะคะ หน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือตรงท้าย บรรยากาศสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะ มาไหว้พระขอพร มา9 วัดหรือจะมา7 วัดหรือมา5 วัดก็มาได้นะคะ ช่วงปีใหม่นี้หยุดกันยาวๆแต่ตุ้มไม่ได้หยุดงานนะตุ้มทำตลอดเลยนะคะ ลมเย็นเย็น ดูเรือไปด้วยฝั่งนู้นเป็นกรมเจ้าท่านะกรมเจ้าท่าไปตรวจเรือมา <laughs> วิ่งเข้ามาจอดแพแล้วนะ เสียงนกเสียงกระเหว่าเสียงธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมตุ้มไม่ได้แต่งเติมนะคะถ้ามาถ่ายที่วัดพนัญเชิงนี่แบบโอ้โหธรรมชาติมากๆเนี่ยเสียงกระเหว่า ช่วงหน้าหนาวนี่จะร้อง ฟังแล้วเพลิดเพลินทำให้อยากพักผ่อนนี่ นกเขาอีก <laughs> นกเอี้ยงนกเขานกพิราบเยอะแยะมากมาย ตุ้มก็ให้ชมทั้งเรือชมทั้งวิวชมทั้งบรรยากาศนะคะ ดูเรือตรงใช้เสน่ห์ จันทิมานะคะเสน่ห์จันทิมานะคะท่านผู้ชม เรือตรงท้ายถ้าเรือโป๊ะเข้ากลางแม่น้ำแบบสวยๆไม่ชิดตลิ่งมากเกินไป เรือตรงท้ายก็แบบสบายๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันชิดตลิ่งเรือตรงท้ายก็ต้องทำงานหนัก เห็นไหมล่ะธรรมชาติ นกบินกันเป็นฝูงเลย สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ชมแล้วอยากมาเที่ยวอยุธยาไหม <laughs> หน้าหนาวนี้ถ้ามีเวลาน้อยไม่ได้ไปทางเหนือก็เขาก็มาสัมผัสอากาศเย็นที่อยุธยาได้นะคะเนี่ยลมเย็นมากเลย ดูจากธงพัดสะบัดนะคะ ธงชาติธงวัดสะบัดสะโบก มานั่งนี่เพลินมากไม่อยากกลับบ้านเลยตุ้มมาถ่ายเลยตุ้มยังไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะ นั่งนี่นั่งง่วงเลย <laughs> เอ้ย ตุ้มขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม ให้ชมวิวบรรยากาศ ชมเรือ สายแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยา มันก็ไปอีกหลายโค้งท่านผู้ชมก็จะถึงตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงนะคะ ที่ตุ้มอยู่นี่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะวิ่งไปอีกไปถึงอำเภอนครหลวงนะคะเรือจุดการทำงานของพี่ๆชาวเรืออยู่ที่นั่นมีทั้งโรงงานมีทั้งโกดัง สินค้าเยอะมากมายมีทั้งเอาสินค้าขึ้นเรือมีทั้งเอาสินค้าลงเรือนะเป็นแหล่งการทำงานของพี่ๆชาวเรือเลย แบบโอ้โหโรงงานอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ติดติดติดกันเลยทั้งโกดังทั้งโรงงานเนาะพี่ๆชาวเรือก็จะไปเอาสินค้าขึ้นที่นั่นนะคะเรือละหลายขบวน หลายๆขบวนหลายๆลำก็เอาสินค้าลงสินค้าขึ้น ทำงานกันแบบขมักเขม้นเลยนะคะที่นั่นบางที่ก็ไม่มีวันหยุดเลย <laughs> เห็นไหมลมแรงเนาะ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมตุ้มก็นานๆจะได้ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเห็นตาได้ปกติได้ยินแต่เสียง อันนี้นะคะ บรรยากาศ จบภาพโดยเรือรับซื้อของเก่านะท่านผู้ชมกำลังวิ่งมา เรือรับซื้อของเก่าก็จะมีเชือกนะคะ รับซื้อเชือก ตุ้มเคยถามนะคะ ว่าเอาไปทำอะไรเชือกก็บอกเอาไปหลอมใหม่ได้มันเป็นเรือรับซื้อของเก่านะคะ ไม่ได้มีแต่รถรับซื้อของเก่าเนี่ยมีเรือรับซื้อของเก่าเลย โอ้ยลมแรงมากเลย ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใกล้ไกลอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะคะขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ